ครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะฮะ รอก Seasir Cash X นะฮะ จะเอามาประกบกับคัน Daiwa Crossfire นะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวรอกกันนะฮะ โอ้ ก็ ถือว่าหน้าตาก็สวยใช้ได้นะฮะ แก รอกตัวเล็กนะ กำมิดเลยนะฮะ ประกบกับ เจ้าคันนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยว ลองเข้าสาย ตีดูก่อนนะฮะ นี่ครับขึ้นสายมาแล้ว หน้าตาก็จะสวยเลยนะ ลองตีดูนะฮะ เป็น งานกระสูบงานปลาช่อนนะ ชะโดผมว่า ไม่น่าไหวอะ ไหวก็ได้อยู่ครับทีสองที แต่เป็นน่าจะเป็นงานกระสูบกับพงนะฮะ ช่อนอย่างเงี้ย ทำระยะก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ให้แปดเต็มสิบนะครับ เดี๋ยวมาลองเทระยะ กบทราย ระยะดีเลยนะฮะ ความลื่นก็ ผมให้ เจ็ดจุดห้านะฮะเต็มสิบ ความทนทานทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยว ต้องลองใช้งานดูสักระยะหนึ่งฮะเดี๋ยว มาบอกอีกทีนะฮะ แต่โดยรวม ผมว่ากับเรทราคาแค่นี้ สมรรถนะแค่นี้ เออลืมบอกไปมีคลิกเสียงปลาลากด้วยครับ คลิกเสียงปรับคอนสปูล สำหรับราคาเก้าร้อยนะครับผมก็คิดว่า คุ้มอยู่นะฮะ ถ้าสนใจก็คลิกที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่างดูนะครับ